สวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตรงกับวัน วันพฤหัสบดีนะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมพศก็เป็น หกแปด นะครับ สำหรับวันนี้ก็มี คลิปวิดีโอเป็น รถบรรทุกมือสองหรือลูกพ่วงมือสองนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีหลาย คันหลายตัวอยู่นะครับลูกพ่วงก็ราคาแสนกว่าบาทนะครับ ตัวที่โชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอตอนนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับมีเอกสารพร้อมโอนนะครับ เป็นลูกพ่วงสองคานไม่ดำนะครับยาวกันอยู่ที่หกเมตรยี่สิบนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับนี่เลยครับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับลูกค้าอยู่ไกลๆต่างจังหวัดนะครับสนใจอยากจะได้ไปใช้งานก็ แอดไลน์ทักทายเข้ามานะครับแชร์พิกัดมาพร้อมส่ง นะครับแต่ราคานี้ลูกค้าต้องเป็นคนออกค่าขนส่งเองนะครับตัวนี้ สองแสนห้าหมื่น บาทไม่ดำเป็นสมิธแท้นะครับแต่ไม่ดำราคา สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับเป็นสามเพลาแท้ยาวกันอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นเรียบยาวกันอยู่ที่เจ็ดเมตรราคา สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ เป็นพื้นเรียบนะครับเอกสารพร้อมโอน เผื่อท่านหนึ่งท่านใดกำลังหาลูกพ่วงไปใช้กันอยู่นะครับ หรือจะไปบรรทุกอ้อยลากอ้อยก็ได้อยู่นะครับมีคลิปนี้มีหลายหางนะครับราคาแสนกว่าบาทนี่มีเยอะเลยแต่ตัวนี้ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ เป็นลูกพ่วงพื้นเรียบ ช่วงล่างเบรกก็ยังเต็มๆอยู่ทุกล้อเลยนะครับพร้อมใช้กันเลยครับ ยาวกันอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับหางพ่วง เป็นสามคานแท้หรือบางท่านก็เรียกว่าสามเพลานะ สนใจจะมาชมหางพ่วงนะครับก็มากันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหรือไม่ก็โทรมา โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์นะครับคุณลูกค้าสามารถแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าวิดีโอได้เลยนะครับหรืออีกเบอร์หนึ่งก็ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า ก็ได้นะครับ นี่เลยครับสำเหลี่ยมสวยๆห่วงสวยๆนะครับ ลูกพ่วงก็เป็นของ เอส ที นะครับ สวยๆกันทุกหางเลยนะครับ คัสซีสวยๆไม่มีไม่มีสนิมกันเลยนะครับพร้อมใช้เลยนะครับ คุณลูกค้าจะไปลาก จะไปใช้งานในแนวลักษณะแบบไหนก็ลอง รับชมกันจนจบนะครับเพื่อจะตรงสายงานของท่านบ้างนะครับตัวนี้แสนเจ็ดนะครับ สามเพลาแท้ตัวนี้เป็นลูกพ่วง ของ เอส ที นะครับอู่ เอส ที นครปฐมนะครับเป็นอู่ดังนะครับ นี่นะครับสำเหลี่ยม วงเดือนสวยๆนะครับขี้สนิมไม่มีเลยนะครับนี่นะครับสลัก สำเหลี่ยมยังสวยทุกตัวเลยนะครับไม่มีสึกเลยนะครับ วงเดือนก็สวยๆนะครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับลูกค้าอยู่ไกลๆต่างจังหวัดนะครับสนใจอยากจะเอาไปใช้งานหรือไปดัดแปลงเป็น ชนิดใช้งานต่างๆนะครับก็โทรกันเข้ามานะครับ มีรถรับจ้างนะครับจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหัวบันไดบ้านทุกชิ้นงานเลยนะครับ เบรกเต็มๆทุกล้อเลยนะครับทั้งสามคานนะครับนี่นะครับ ระบบเบรกยังสวยๆอยู่ทุกล้อเลยนะครับ แหนบก็ไม่มีหักเลยสักตัวเดียวนะครับเพราะหางพ่วงชุดนี้เป็นหางพ่วงที่ลากไอ้น้ำมันน้ำมันโอลีนอยู่นะครับพอดียกถังลงขายให้ขายถังให้คุณลูกค้าไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่คัสซี ลูกพ่วงนะครับคุณลูกค้าจะเอาไปบรรทุกอ้อยบรรทุก อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ความเหมาะสมของคุณลูกค้านะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าจะไปใช้เป็นในลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะครับเป็นอู่ เอส ที นะครับยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับคัสซีนะวางกระบะได้เจ็ดเมตรถึงเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ เป็นสามคานแท้เอกสารพร้อมโอนมีเล่มทะเบียนให้คุณลูกค้าพร้อมนะครับ ก็มีหลายหางอยู่นะครับแบบนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าดูต่อๆไปแล้วคุณลูกค้าจะเห็นอีกหางหนึ่งจะเป็นสองคานนะครับแต่ไม่ใช่นะครับถอดล้อออกอยู่อีกหางหนึ่งก็สามคานนะครับสามเพลาเหมือนกันนะครับก็ตกลงซื้อก็เป็นสามเพลาทั้งหมดนะครับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนี่คุณลูกค้าได้เป็นสามเพลาไปทั้งหมดเลยนะครับแต่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็น ตัวคัสซีแบบนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถไปวางคานบรรทุกอ้อยบรรทุก อะไรก็ได้หมดเลยนะครับมีเอกสารพร้อมโอนนะครับ สามเหลี่ยมก็ยังสวยๆกันอยู่นะครับเบรก ใช้งานได้ปกติทุกล้อนะครับคัสซีสวยไม่เป็นสนิมนะครับ เป็นอู่ เอส ที นครปฐมนะครับ ก็หางละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับนี่เลยครับเพจ เพจก็แจ้งอยู่นะครับยาวเจ็ดเมตรนะครับ เป็นอู่ เอส ที นครปฐมนะครับนี่เลยครับเพจก็แจ้งอยู่เจ็ดเมตรนะครับ สนใจก็มาชมหางกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็คงจะเป็นรถบรรทุกนะครับคลิปนี้ก็ เน้นๆมาที่หางพ่วงอย่างเดียวเลยนะครับเผื่อท่านหนึ่งท่านใดกำลังหาหาง ลูกหาตัวลูกพ่วงอยู่นะครับเผื่อจะตรงใจของท่านบ้างนะครับ ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับฝากชมกันไปเล่นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะมีตรงสายงานของท่านๆคุณๆนะครับที่กำลังหาเครื่องจักรลักษณะแบบนี้ไปใช้งานกันนะครับ ก็จะเกือบจะทุกอาทิตย์นะครับก็มานำเสนอกันอยู่แบบนี้เป็นประจำนะครับถ้าอย่างไรเราก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook หรือ YouTube นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับก็ทางช่องทางของ YouTube ก็มี พี่น้องคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศก็มีเยอะอยู่นะครับที่รับชมกันแล้วก็มีคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาทางช่องทางของ YouTube นะครับ มีหลายประเทศเลยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ ไปทำงานต่างประเทศก็ยังรับชมคลิปวิดีโอที่มีเสียงคนไทยพากย์และพูดไปแบบนี้ ถ้าหากว่าคลิปนี้ไปเป็นเพื่อนของท่านได้นะครับเสียงที่พากย์และประกาศไปเป็นเพื่อนของท่านได้ก็ผู้ประกาศก็มีความยินดีและดีใจเป็นอย่างสูงนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่รับชมกันนะครับก็รับชมกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับถ้าอย่างไรก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับอย่าด่วนทอดทิ้งกันนะครับไม่ซื้อไม่หาก็ไม่เป็นไรนะครับรับชมกันเล่นไปเพลินๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็หลายหางอยู่น่าจะประมาณห้าหรือหกหางนะครับทั้งหมดนะครับ นี่นะครับเบรกก็ยังโอเคอยู่ครับช่วงล่างยังสวยๆนะครับไม่เป็นสนิมนะครับ ช่วงล่างก็เป็นมีลูกหมากลากหมดทุกทุกช่วงทุกเสื้อเพลาเลยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพร้อมใช้นะครับ คุณลูกค้าก็เอาไปวางด้านบนเป็น เป็นกระบะดำหรือไม่ดำอะไรก็สามารถผลิตได้ทั้งหมดนะครับ หรือคุณลูกค้าอยากจะผลิตพร้อมใช้ไปเลยก็มีอู่ในเครือแนะนำให้คุณลูกค้าได้นะครับ ตัวที่เป็นพื้นเรียบอยู่ที่มีกระบะกระเทินอยู่ด้านโน้นนะครับก็คุณลูกค้าจะได้ไปแต่ตัวหางนะครับกระบะที่ค้างอยู่บนรถนี่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะครับ ตัวนี้ก็เอากระบะมาฝากเทินไว้เช่นเคยนะครับ แต่ตัวกระบะที่ค้างอยู่บนนั้นก็ลูกค้า ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับกระบะเอามาฝากค้างไว้บนไอ้หัวบนบนตัวคัสซีของตัวนี้กระบะนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับเอามาฝากเอาไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสามเพลานะครับแต่ถอดล้อออกอยู่ตัวนี้กำลังยกถังลงนะครับ นี่นะครับลูกพ่วงของ เอส ที ทั้งสาม สี่หางจะเป็นแบบนี้นะครับเป็น มาตัวแม่เป็น Isuzu สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับรถ ผลิตปีไม่เก่านะครับตัวนี้ปีห้าเจ็ด ห้าแปดนี่เลยนะครับตัวลูกพ่วงนะครับ เลขคัสซีตัวเล่มทะเบียนไม่เก่าผลิตมาปีห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ เพราะตัวหัวเป็น Isuzu สามร้อยหกสิบนะครับ ก็ได้ขายแยกไปคนละทิศละทางหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวคัสซีตัวลูก คัสซีตัวลูกก็ตัวถังน้ำนี่กำลังยกให้ลูกค้าอยู่นะครับ ก็มีลูกค้าจากทางภาคอีสานนะครับตกลงซื้อ ถังน้ำสองใบเลยนะครับวันนี้ก็จัดส่งไปทางสุรินทร์นะครับถ้าจำไม่ผิดก็สองหางลูกค้าก็ได้โอนเงินมาจ่ายเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะจัดส่งกันเลยนะครับ ลูกค้าไม่ได้จับไม่ได้แตะต้องเลยนะครับถังสองใบนี้ก็ขายให้คุณลูกค้าไป เดี๋ยวก็มีรถรับจ้างนะครับจัดส่งไปถึงหัวบันไดบ้านท่านเลยนะครับ อตอนนี้ที่มาส่องอยู่นี่ก็ส่องให้เห็น ตัวลูกพ่วงนะครับว่านี่นะครับยกออกลักษณะแบบนี้นะครับยกถังน้ำออก ลูกพ่วงปีไม่เก่าเลยสักตัวเดียวนะครับนี่ก็ปีห้าเจ็ดนะครับลูกพ่วง เพราะตัวแม่เป็น Isuzu สามหกตัวแม่ก็ขายไปแล้ว ยกถังลงแล้วก็ขายเป็นหัวคัสซีไปแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวลูกก็ยกถังลงก็กำลังขายคัสซีตัวลูกนี่แหละครับ เป็นสามเพลานะครับตัวนี้ก็แสนเจ็ดเหมือนกันนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ เป็นอู่ เอส ที นะครับตัวนี้ เป็นสามเพลาแท้นะครับ ราคาประกาศก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับถ้าอย่างไรเราก็ นี่นะครับสิบล้อก็ถ่ายสิบล้อสิบสองล้อก็ถ่ายโฉบๆให้คุณลูกค้าได้เห็นหน้างานนะครับ สนใจชิ้นงานไหนก็ทักทายกันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจชิ้นงานไหนก็อย่าลืมโทรกันมานะครับลูกพ่วงก็ มีหลายตัวอยู่นะครับราคาแสนกว่าบาทนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอกันจนจบนะครับสวัสดีทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ